สวัสดีค่ะ สวัสดีสุขุสุคนมาพ้อกับนิกกับพี่น้องวันนี้มื้อนี้จะมา เล่าอีหยังสู่ฟังเนาะ จะมาบอกว่าน้ำหนักลงไปอีกแล้วนะคะ เหลือห้าสิบเต็มเลยจ้ะพี่น้อง หมู่บ้านก็ไปชั่งน้ำหนักหมู่บ้านไปชั่งน้ำหนักเบิ่ง ที่ล่าสุดข้อยบอกว่าเหลือ ห้าสิบจุดหก เนาะบัดนี้เหลืออยู่ ห้าสิบ จุดศูนย์ศูนย์ นะคะพี่น้องก็ ถือว่าลดไวเนาะ กะอาทิตย์หนึ่งลดหนึ่งกิโลพี่น้องเมื่อกี้เนี่ยอาทิตย์หนึ่งลดไปหนึ่งกิโลนะคะ มื้อนี้ก็คือเก่าละพี่น้องผู้ใดอยากหุ่นดีผู้ใดอยากหุ่นสวยอยากหุ่นงามเนาะค่ะลองแบรนด์ใดก็บ่เห็นผล แบรนด์เลดี้เด้อพี่น้องเป็นตัวเลือก เป็นตัวเลือกของพี่น้องผู้ใดที่มีพุงใหญ่ๆพุงหนาๆพุงสามชั้นแขนขา แขนขาใหญ่จังซี้แขนขาแบบ เป็นเปลือกส้ม แขนใหญ่แขนยาน แล้วก็ ผิวพรรณเหี่ยวนะพี่น้องลองเบิ่งเด้อพี่น้อง แบรนด์เลดี้ เนี่ย ลดลดหุ่นได้จริงจ้ะพี่น้องลดน้ำหนักได้จริงถ้าหมู่เจ้ากินตามสูตรเด้ตามสูตรนี่มันบ่ได้มีสูตรอิหยังมากมายคือคือที่เคยบอกไปหลายรอบแล้วคือว่าให้กินก่อนอาหารแค่นั้น กินก่อนอาหารหรือว่า อยากให้มันเห็นผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ กินตอนเวลาหิวข้าวพี่น้องกินกินตอนเวลา ตอนเราหิวอ่ะหิวอยากกินโน่นอยากกินนั่นหิวข้าวแห้งๆอ่ะกินไปเลยค่ะพี่น้องกินไปเลย โปรตีนกับโกโก้หมู่เจ้าสิบ่หิวข้าวเลยนั่นล่ะมันเฮ็ดให้เราแบบว่ากินข้าวได้น้อยลงหรือว่าบางคนกินทดแทนข้าวได้เลย กินทดแทนข้าวได้เลยแบบบ่ต้องกินข้าวเฮ็ดให้เราบ่กินจุกกินจิกบ่หิวเด้อพี่น้อง ข้อยสังเกตเบิ่งข้อยทดลองตัวเจ้าของแล้วว่า ข้อยบ่กินโปรตีนเนาะข้อยลองไปกินข้าวเบิ่งไปกินข้าวอิ่มแล้วอิ่มแล้วเราก็ยังอยากโน่นอยากนี่อยู่จ้ะอยากแบบปากเราแบบเป็นแบบ กินจุกกินจิกอะกินข้าวแล้วก็ยังอยากกินของหวานต่ออยากกินของหวานอยากกินน้ำอัดลมอยากกินของเย็นๆหวานๆแบบกะทงกะทิไปจั่งซั้นนะเออแฮ่งอากาศร้อนๆเนาะอยากกินเดะ ลองลองพิสูจน์มาแล้วบัดทีนี้ บัดทีนี้ลองกินอันนี้แล้วบ่หิวอิหยังเลยคือว่ามันอิ่มคือว่าเราบ่อยากอิหยังเลยน่ะพี่น้องคือว่ามันอิ่มมันจุกแล้วเราบ่อยากกินจุกกินจิกของหวอกของหวานเราบ่อยากนั่นล่ะมันเป็นหยังคือเฮ็ดให้เราเป็นน้ำหนักลดลง เร็วเนาะค่ะมันบ่แม่นยาเดะพี่น้องมันไม่ใช่ยามันเป็นโปรตีนมันเป็นสารอาหาร สารอาหารที่เราแบบไปบำรุงร่างกายเราเฮ็ดให้เราแบบไปเสริมสร้างกระดูกเสริมสร้างกล้ามเนื้อเฮ็ดให้เราแบบมีโปรตีนครบถ้วนในร่างกายเราเฮ็ดให้เราบ่หิวจุกหิวจิกจั่งซี้นะกินเคตัวนี้คือว่ามันครอบคลุมทั้งหมดทั้งสารอาหารในร่างกายเราเลยเฮ็ดให้ ผิวพรรณผ่องใสพร้อมหน้าใสขึ้นพี่น้องหน้าใสขึ้นอีหลีเนาะค่ะ ผู้ใดสนใจก็สั่งได้เด้อพี่น้องนี่ชุดนี่ เอากรรไกรมาพร้อมเตรียมสิตัดกินยังบ่ได้กินอยู่มื้อนี้นอนเพิ่งตื่น นี่พี่น้อง ชุดนี้ เห็นบ่ แก้วบ่แม่น โปรทดลองสำหรับคนงบน้อยพี่น้องสำหรับคนที่ว่าอยากเอาไปทดลองเบิ่งว่า ว่ามันสิเป็นคือคำข้อยเว้าบ่มันอิ่มอีหลีบ่มันลดหุ่นได้จริงบ่เอาไปทดลองได้พี่น้อง ชุดนี้จะลด หนึ่งถึงสาม กิโลกรัมนะคะ ถ้าเน้นเลยว่าถ้ากินตามสูตรเห็นผลแท้แน่นอนทุกคนจ้ะพี่น้อง ชุดนี้โปรทดลองอยู่ที่แปดร้อยเก้าสิบบาทแถมแก้วกระบอกใบหนึ่ง ไว้แต่ไปเขย่า แปดร้อยเก้าสิบบาทแถมแก้วกระบอกหนึ่งใบนะคะ ข้างในมีอยู่สิบซองค่ะ ข้างในโปรตีนนี่มีอยู่สิบซองใหญ่ แล้วก็โกโก้ก็มีอยู่สิบซองเล็ก กินผสมกันสูตรสองต่อหนึ่ง ถ้ามื้อเจ้ากินสูตรสองต่อหนึ่งมื้อเจ้าจะกินได้ห้ามื้อเนาะค่ะแต่ว่าโกโก้จะหมดก่อน ถ้ามื้อเจ้ากินสูตรหนึ่งต่อหนึ่งหมายถึงว่ามื้อหนึ่งเนี่ยกินรอบเดียวหนึ่งต่อหนึ่ง จิกินได้สิบมื้อเนาะค่ะพี่น้องกินหนึ่งต่อหนึ่งก็เห็นผลแต่ว่าหันเห็นผลอาจจะเห็นผลช้ากว่าสองต่อหนึ่ง สองต่อหนึ่งหมายถึงว่าโกโก้สองซอง โกโก้สองซองโปรตีนซองหนึ่งผสมด้วยกันเดี๋ยวจะกินให้เบิ่งสูตรสองต่อหนึ่งเป็นแบบใดข่อยน้ำหนักลง อาทิตย์หนึ่งลงหนึ่งกิโลเมื่อกี้นี่ข่อยกินสูตรสองต่อหนึ่งจ้ะพี่น้อง กินแบบนี้เด้อ ใส่น้ำประมาณส่ำนี้ข่อยผู้ใดผู้ใดบ่มักกินแบบว่ารสชาติเข้มข้นก็ใส่น้ำหลายได้พี่น้องข่อยมักรสชาติเข้มข้นแล้วก็ใส่น้ำหน่อย คือว่าอันนี้ชงได้ในน้ำร้อนแล้วก็น้ำเย็นพร้อมพี่น้องแล้วแต่มักเลยเอาตามสะดวกเลยผู้ใดมักน้ำเย็นกินน้ำเย็นผู้ใดมักน้ำปกติกินน้ำปกติ ผู้ใดมักกินน้ำร้อนชงกินน้ำร้อนค่ะวิธีชงใส่น้ำประมาณนี้เนาะ อันนี้โปรตีนข้างในจะมีอยู่สิบซองหน่อยสามสิบกรัมนะพี่น้องซองใหญ่แห้งค่ะ ใหญ่อีหลีค่ะ บ่มีน้ำตาลแล้วมีไขมันเด้อพี่น้อง ไขมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ น้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ โกโก้พร้อมน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ เทโกโก้เอ่อเทโปรตีนใส่แบบนี้เด้อพี่น้อง หอมจ้ะ จะเป็นกลิ่นรสมอลต์ สองต่อหนึ่งนะคะ สูตรนี้เอิ้นว่าสูตรสองต่อหนึ่ง นี่คือว่าโกโก้สองซอง โปรตีนซองหนึ่ง กินเวลาหิวข้าวก่อนเราหิวข้าวนี่ข้อยกินสูตรนี้แล้วน้ำหนักข้อยลงไวแรง แล้วก็บ่กินจุกกินจิกอีกเลย นับตั้งแต่ได้สูตรนี้มากินสูตรนี้มา เทใส่เลยค่ะ ฝนตกมื้อเดียวพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ร้อนคือเก่าแล้วมื้อนี้แฮ่งร้อนกว่ามื้อวานแฮ่งร้อนกว่าทุกมื้อว่าซั่นเถาะ มื้อวานนี้ ฝนตกมาอากาศดีดี เย็น อยากให้มันตกทุกมื้อ
นอนเตียงนั่งเตียงนอนเงินเสียเงินยาวครับ
เงินเสือเงินยาว เงินเสือเงินยาวหมายถึงเงินเส้นพี่น้อง
ร้านหน้าร้านในสนจิตสนใจได้แค่นั่งแค่นอนเตียงนั่งเตียงนอนเงินเสียเงินยาวครับ
เนาะคนอีสานก็จะรู้ว่า คนไทยก็อาจบ่รู้
ร้านหน้าร้านในสนจิตสนใจได้แค่นั่งแค่นอนเตียงนั่งเตียงนอนเงินเสียเงินยาวครับ
แค่แค่ตัวนี้ก็ซื้อมาสองพัน ซื้อสองพัน
ร้านหน้าร้านในสนจิตสนใจได้แค่นั่งแค่นอนเตียงนั่งเตียงนอนเงินเสียเงินยาวครับ
ถือว่าแพงอยู่ นี่พี่น้อง เขย่าใส่กันเลย กินง่ายค่ะเวลาไปไสมาไสนี่ไปหิวข้าวสิพกไปกินกับน้ำเย็นหรือน้ำปกติชงกินได้เลยค่ะหิวข้าวบ่ต้องแบบว่าผู้ใดบ่สะดวกไป ซื้อกับข้าวกับน้ำจั่งซี้นะเดินทางไกลจั่งซี้เขย่า ละลายไวค่ะเกรดพรีเมียมจะละลายได้ทั้งน้ำร้อนน้ำเย็นน้ำเย็นนี่จะละลายไวแล้วก็น้ำอุณหภูมิปกติจะละลายไวมากนะคะถ้าเป็นโกโก้เป็นโปรตีนเกรดเกรดพรีเมียม น้ำหนักลงไวอีหลีพี่น้องพุงหายไปเลยพุงหน้าท้องหายไปเลยจ้ะ เรียบไปเลย ละลายแล้วแป๊บเดียวพี่น้อง กินได้เลย กินจั่งซี้ล่ะ ข้อยบ่กินข้าวเช้าพี่น้องข้อยจะบ่กินข้าวเช้าข้อยจะกินแต่ข้าวเที่ยงเพราะว่ากินอันนี้แล้วมันบ่หิวข้าว แซ่บแต่รสชาติกลมกล่อม หรือว่าผู้ใดสิสนใจโปรแบบ คุ้มเนาะโปรสุดคุ้มกะ โปรตีน สามกล่อง โปรนี้คุ้มพี่น้องเนี่ยโปรตีนสามกล่อง แล้วก็โกโก้สองกล่องแถมแก้วปั่นเนาะค่ะพี่น้องแถมแก้วปั่นให้พร้อมแก้วปั่นไปหนึ่ง แล้วแก้วแก้วเขย่าไปหนึ่งนี่พี่น้องโปรนี้สุดคุ้มมากๆกินได้เดือนหนึ่งค่ะแต่ว่าโกโก้อาจจะหมดก่อนถ้าหมู่เจ้ากินสูตรสองต่อหนึ่งเนาะค่ะโปรนี้กินได้ กินได้หนึ่งเดือนน้ำหนักจะลงอยู่ที่ห้าถึงสิบกิโลกรัมนี่พี่น้องชุดนี้อยู่ที่หนึ่งพันแปดร้อยแปด หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสองบาทเซ็ตสุดคุ้มพี่น้องคุ้มกว่าชุดเมื่อกี้เนาะถ้าผู้ใดแบบตั้งใจจะลดจริงๆจังๆสินะ ลดได้ห้าถึงสิบกิโลกรัม คุ้มมากๆพี่น้องผู้ใดสนใจก็สอบถามมาได้ทักแชทมาได้บ่ซื้อว่าเป็นหยังเนาะค่ะ ละ เป็นโปรโปรโปรโมชั่นก็ขออภัยกล่องสั่น คลิปนี้ก็ซ้ำนี่แหละค่ะพี่น้องมาพ้อกันคลิปหน้าก็ อย่าลืมนะคะผู้ใดสนใจก็ทักแชท inbox มาได้เนาะแบบบ่ซื้อบ่เป็นหยังแค่สนใจอยากรู้ว่า มันเป็นจั่งใดมันสิลดหุ่นได้อีหลีบ่เข้ามาถามได้พี่น้องมาพ้อกันคลิปหน้าค่ะ